ค่ะ ท่านประธานทราบไหมคะ ว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีเหยื่อที่ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจมากถึงวันละ7คนต่อวันค่ะ ในเหยื่อจำนวนเหล่านี้มีเด็กที่ควรจะได้รับการปกป้องและคุ้มครองให้ปลอดภัยจากความรุนแรงของพ่อแม่และคนในครอบครัวค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่ดิฉันอยากจะพูดถึงในวันนี้ค่ะ วันนี้คือมีผู้หญิงและเด็กจำนวนมากที่ต้องตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง โดยเฉพาะความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่มีทีท่าว่าจะลดลงแต่อย่างใดค่ะ ขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ สไลด์แผ่นถัดไปเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวและออกเป็นกระแสข่าวรายวัน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้สอดรับกับข้อมูลสถานการณ์ความรุนแรงจากการรายงานของมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมค่ะ ร่วมกับสมาคมส่งเสริมศักยภาพสตรีพิการ มีผู้หญิงที่เข้ารับการบำบัดรักษาแจ้งความร้องทุกข์เฉลี่ยมากถึงปีละ 30,000 รายซึ่งถือเป็นสถิติความรุนแรงของผู้หญิงที่สูงติด1ใน10ของโลกค่ะ และนี่ไม่ใช่ความน่าภาคภูมิใจแต่อย่างใดนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงระดับของปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขค่ะขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ จากข้อมูลรายงานสถานการณ์ความรุนแรงทั้งสองฉบับในปี 2563 และปี 2564 ดิฉันจะขอหยิบยกข้อมูลของศูนย์พึ่งได้ค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ย้อนหลังไป 6 ปีเราพบว่ามีเด็กและสตรีที่ต้องตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวเฉลี่ยปีละ 17,437 คน และข้อมูลเหล่านี้น่าตกใจยิ่งขึ้นเมื่อมันสะท้อนว่าเด็กและเยาวชนได้รับความรุนแรงเพิ่มสูงขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 40% ค่ะขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ ประเภทและรูปแบบของความรุนแรงมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้กล่าวไปแล้วจากข้อมูลที่เรามีก็คือจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางด้านร่างกาย มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 60% และอีกรูปแบบหนึ่งคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากความรุนแรงทางเพศอีก 30% ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นเกิดจากปัจจัยที่มากระตุ้นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือเรื่องของสิ่งกระตุ้นได้แก่สุรายาเสพติดรวมถึงสภาพแวดล้อมค่ะ แม้วันนี้ค่ะเราจะมีกฎหมายหรือหน่วยงานมากมายที่คอยช่วยเหลือรับเรื่องร้องทุกข์จากปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็เชื่อได้ว่ามีเหยื่อจำนวนมากค่ะท่านประธานที่ไม่กล้าออกมาพูดหรือยอมรับว่าตนเองเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำความรุนแรงจากคนในครอบครัว หากรัฐบาลค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เร่งดำเนินการค่ะสิ่งที่ดิฉันกังวลใจอยู่ขณะนี้ก็คือ สิ่งที่กำลังจะกลายเป็นความน่ากลัวของสังคมก็คือ ภาวะการยอมทนต่อความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าปัญหาหลักๆยังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาความรุนแรงจึงไม่สามารถสะท้อนได้แค่ตัวเลขทางสถิติค่ะเพราะหากเราเพิกเฉยต่อความรุนแรงสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คืออย่างแรกค่ะ การมองความรุนแรงเป็นเรื่องของการปล่อยผ่านและเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ในสังคม เมื่อเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการปล่อยผ่านและสามารถพบเห็นได้ในสังคม เราจะเริ่มมองไม่เห็นว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น และนั่นจึงนำไปสู่การยอมทนต่อความรุนแรงและสุดท้ายค่ะถ้าสังคมมองผ่านเพิกเฉยและยอมรับมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ยอมรับว่าความรุนแรงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะเป็นสิ่งที่คุ้นชินในสังคมแห่งนี้ค่ะ จากสภาวะความรุนแรงที่ดิฉันอธิบายไปเมื่อสี่ขั้นตอนเมื่อกี้ มันเกิดจากทัศนคติค่ะซึ่งทัศนคติตรงนี้แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่หน่วยงานควรเร่งปรับและแก้ไข เพราะสังคมจะมีทัศนคติว่า 1. ความรุนแรงกระทำได้หากเกิดจากความรักเด็กดื้อก็ต้องทำโทษความรุนแรงกระทำได้เพราะเป็นเรื่องในครอบครัวคนนอกไม่ควรไปยุ่งเกี่ยว การอดทนต่อความรุนแรงสามารถทำได้เพราะเป็นเรื่องทำให้เสถียรภาพของครอบครัวอยู่ได้โดย ไม่หย่าร้างทัศนคติเหล่านี้แหละค่ะที่ส่งผลต่อการร้องเรียนและการรับเรื่องร้องเรียนของหน่วยงานภาครัฐ เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวเขาก็ดีกันสุดท้ายปัญหาความรุนแรงในครอบครัวก็ถูกละเลยโดยคนใกล้ตัวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ดิฉันจึงอยากเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ขอสไลด์ข้อเสนอค่ะ อยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง4ประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นแรกค่ะต้องเร่งทำการประชาสัมพันธ์ให้คนในสังคมปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อความรุนแรงในครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะ คนในสังคมต้องตระหนักว่าความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะแต่เป็นเรื่องที่สังคมต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบร่วมกันโดยไม่เพิกเฉย 2ค่ะดึงภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการแจ้งเบาะแสที่จำเป็นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลดความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะผ่านการสร้างแรงจูงใจ หรือมาตรการทางสังคมเช่นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคนในชุมชนที่คอยเป็นหูเป็นตาดูแลเรื่องความรุนแรงในครอบครัวค่ะ อันที่3ค่ะการสร้างกระบวนการทางกฎหมายที่ง่ายและสนับสนุนจิตใจของผู้ถูกกระทำค่ะ วันนี้ค่ะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมักจะทำให้การบอกเล่าเรื่องราวของเหยื่อต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เหยื่อเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะขั้นตอนและวิธีการเหล่านี้ควรลดลงเพื่อเยียวยาจิตใจของเหยื่อค่ะและสุดท้ายค่ะเพื่อให้ความรุนแรง ลดน้อยลงการส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มทางเลือกในอาชีพให้แก่ผู้หญิงในกรณีที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวค่ะเพื่อให้ผู้หญิงกลุ่มนี้ค่ะสามารถเป็นกำลังหลักในการดูแลครอบครัวได้ด้วยตนเองเพื่อให้เขาเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะที่สมัย นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เคยเสนอไว้ และสุดท้ายค่ะสไลด์แผ่นสุดท้ายค่ะท่านประธานคะ ความรุนแรงที่อ้างว่าทำไปเพราะความรัก เพราะรักถึงตีความรุนแรงที่อ้างว่าเป็นเรื่องในครอบครัวอย่าไปยุ่งเพราะเป็นเรื่องผัวเมีย ความรุนแรงที่เกิดจากการมองข้ามความรุนแรงเป็นเรื่องปกติธรรมชาติความรุนแรงเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมค่ะ ปัจจุบันเราทุกคนตระหนักได้ว่าไม่ว่าการกระทำความรุนแรงจะกระทำไปด้วยเหตุผลอะไรความรุนแรงก็คือความรุนแรงค่ะท่านประธาน โดยไม่ต้องมีข้อ เหตุผลหรือข้ออ้างใดๆและพวกเราทุกคนไม่ควรมองข้ามความรุนแรงขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ เชิญท่านศศินันท์ธรรมนิธินันท์ครับ
ท่าน